กับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสู่ขู่สู่คนเนาะอ่าบวาสิเป็นภายในหรือต่างประเทศกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวบุญตาแซนแอลอีแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะดยมาลุกพม,มาพอก,กันกับพี่แล้วพ่อแม่พี่น้องเลยกะเอามาสง่งน้องสุดใจเนาะกะเลยไปหาสังสาวเพว่าเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเลยอาเวเล่นเวหัวนะมาเนาะคุณมีข่าวดีแล้วเากับบริปาได้ถินเพื่อนกับ ยยมตทมข่าวพันขึ้นเก่าอะไรพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะคือขึ้นฟ้าขึ้นฝนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะตอนนี้เขากับชิดเด็บเดินทางเมื่อแต่วันซาฟีวากบเป็นทางผ่านเนาะโดยอาจังดายทางเขาจะได้เข้าไปหาฝนเรื่อพ่อแม่พี่น้องโดยเพื่อนซานของพันกับพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดย หลายคูหลายหลายคนเห็ดอย่างเด้อเซลเซลอยู่คนะอ่ะอ่าอีลาอ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องแนมะ่ลูกนี่อ้ายด,ดยลูกสาวเพราบโบน้องยังก็น้องมีโอ้น้องมีจิมมี่วะโอ้โดย เอาบอกของตอนของฝั่งเอาเห็นดนี่ไรสาวด้อยปั่นกันลูกเด,ด,ด,ด้อดวยใช่ไหมลูกเอาเอาโอ้ยอทางเดไปพุน่ะทางแม่พ่นลายขู่หลายคนได้เห็ดยังอ๋อสองสาวเกือบกบบัวไใส่อ๋อจ้ อ้าวสบายดีเด้อผู้ทางสาวัวทางเพื่อนไผยสบายดียังมาดินมาหัวโบ้ไผรเพื่อนคนไผยนะเอาเอ๋ยโบ้เออหน้าไปมือนั่นเนี่ยนี่โบ้เอ้าในกลองคือโบราณงามสัมนี่น้องเออเจ้าซื้อยังไงน่ะซื้อจิมเออตะกี้เจ้าอยู่ใช้เอือยมาเถอะไหนเธอคือโบเห็นอยู่เพื่อนข้างหลังโอ้เพื่อนเจ้าอยู่หลังพุณโบอืมอันเป็นอะไรไปหาหม่โบ้มือนั้นน่ะ เพิ่นว่าให้ป่าชีเนื่อที่เขาเกตเพิ่นนัดโอ้ว่าแต่คิดได้ไปบ่ได้ไปแล้วเป็นยังคือป่าชีเนื้อเพิ่นอยู่ลาไปกวดเพิ่นว่าเป็นมะเร็งตามน้ำเหลืองแต่อยู่ไทยเพิ่นท่องป่าป่าชีเนื้องอยู่น้ำชายอันนี้นะอยู่ในกิ่แห้งครับแถวบ้านจะข้อเพิ่นตุ้มชุดนึงเออเบื้องขนาดแม่อะไรนี่เป็นเช่นพึ่งเหมือนปีกเป็นตุ้มเหมือนจะช้าเบื้งลูกก็ะไรในแถวโจโอนเป็นตุ่มบ่เลยนะโดยชิพก็ตุ้มครั้งนี่ก็มีในกิ่งแห้งในพ่อเบ้องช้าพึ่ง มันใหญ่ชมกับปันบัดแล้วมันจี๋ใหญ่บ่ควรบ่หรอะดูอันนี้ใหญ่แล้วเจ็บแล้วบ่เออมันขับแล้วบ่นี่โดยอย่างกันแบบมันผูกกันกับแม่นๆเวลาเฮาก่อยแขียนอ่ะบ่บ้านนี้ก็ับดำหน้าไม่เจ็บเลยบ่ได้ไปดูเจ้าเบื้องดำหน้าใช่ไหมจักบ่เออทั้งดำทั้งลกแี่แล้ว่นนัดมื้อใดซะวันที่27เดือนนี้ไปยุ่นบ่ทั้งเบิ่งเงินเออแทนเงินบ่พอ ทำอยู่ลาวค่ะแน่หมอชิติดหนีได้อยู่ที่ไทยยันติดหนี่บได้เออเนาะกะบงว่ากะบึงมันสีแพงบ่อจ้าได้ถามเพื่อนรบใช่ไดมถามเพิ่อว่าถ่าปาดบางกรอนจฮู้คําอตเพื่อน่าเพราะว่าเพนนักมีไปลายหม่องแห้งนะเพราะว่าบนตรวจมีบอกหนึ่งบนผ่าที่กระบอหนึ่งนะนะคนละบ้องกัน ที่นิกบ่กดีกว่าในไรหหมอเออไปหุ่งหมอใหญ่บ่หมอหมกแต่บ่านเป็นหมกอินเตอร์นะหมกธรรมดาอ่าหุ่งบ้าหลวงอืมขนาดอยู่เนาะหมอหมกป้าไปแพงหมกอินเตอร์แพงแมนแมนไปจะไปโอโลมน้ำสาวแพรว่าคุปปาเปนั่งผู้บันชีเด็ดเด็ดมึงพี่น้องเลยอ่าใครจะหลายคู่หลายคนนะด้อสวัสดีวัชชุขู่สุ่คนนั่นแหละเนาะผู้ใช่คือพวกเจ้าเป็นอาเพื่อน เป็นโนโ้องพ่อน้องพ่อโอยมาดินบนอ่อืมอืมเจ้าขอเงินจากนอ้อ,องเคยเห็นแล้ว <c oughs> เปิดมาอันนั่นได้เปิดมาจีบไปหาหมอม,มีเงินมาฉันเนาะอืมอ่ะนั่งน,นั่งก่อนฮ่นโดยเอาไปได้ไปดำให้ดำหน้าบ่โอ้อยหาก็มา,าไปหาหน่อไม้แต่เก่าก็ไปดำมาเลยเอา้าคือไปหาหน่อไม้เหมือนได้ลายกว่า บ่เว่ยได้ลายกระเจ้าบ่บ่ได้มาหาเลยไปหาหน่อไม้อื่นนี่ได้ลายบ่มือนน่อไม้นะเลยได้ลายยุ่หน่อไม่ยังหน่อไม้บงเร็ได้ขายยังบ่ได้ขายเอาคือบ่เอามาขายเอามาขายแล้วกระเจ้าไปเลาะแล้วคนนั้นกะเจ้าไอยู่นะโอ้ยเจ้าว่าว่าน่อไม้ไล่กระเจ้าจะกินน่อไม้ไล่โอ้ยมันกับบ่มีแล้วเนาะแม่นมีน่อไม้ไล่ไปจะกินน่อไม้บงยังเงินหกทองยังบ่ได้ขายไปเลาะแล้วกระเจ้าว่าจะกินน่อไม้ไล่เพ็ดทองเท่าไรนะทองละซิบ เออแปลว่าหายไปจากสองถุงสอยเนาะเออหาเงินซื้อข้าวค่อยก็ได้เออโบดี้มีไฮมีนาบริสก็มีไฮมีนาแหลนเบิดแหลนลูกหลานกับบุญมีคือกันเออพากันมาอยู่นีโดนนัโบใช้เฮือนเจ้าน่ะไมได้เฮือนแตะอันหลังโกพุ่นบมอันหลังโตโกนพุ่นพ่อยพี่น้องเไยไก่อยู่ดีเนาะไก่เติบอยู่กับคนละพาาหัวนหน่อยเนาะคนละพาาหัวอืม ก็เลยต้องหาเช่าก like ินคามขึ s <S Japanese, so like oh, so okay, so ้น uh กันมันพวประเจ็บประโชน์เน๊ะพวเอาเราเป็นยามเอาเราเป็นตับเป็นดีเดี๋ยวนี้นะเราเหลืองนะเออแปดสิบเราเข่าเก้าสิบไม่ได้เลยู่ในเท่านี่เราเข่าว่าเราเหลืองตีนมือเราเหลืองเราเข่าแล้วเอาเจ้าอายุเท่าไรจ๊ะค่อยนะสี่สิบห้าโอ้ห่างกันแน่น้อเอาพวเข่าไปเอาพวเข่าบ่าวดาวพวเข่า เราหนูว่าแล้วเราหนได้ลูกใครลูกเคยแล้วเราเนี่ยนะคะก็มาเอาเขาค่อยนะโดยกับห่างจักปีแล้วอยู่นลำพูนโยหลายปีแล้วลูกชาวเอยก็จนใหญ่เลยแล้วผู้ก็ตผู้ลูกชายจะ้าบอโหลานน้องผู้นี้โอ้น้องผู้นี้บอบอเลยคอยเห็นน้อยชาเพยอืมทำไมเพิเลือกเอาลูกอยู่ทึงในแหงบอคอยเห็นละอายเยอะเลยกับน้องน้อยเนาะห่างกันจักปีนี่ นี่หาซาี้ว่าเาาดชาเอสป่ไม่วปีเจ้าเลยออหาปีเนาะ่มากลยสมัยเนาะพ่ได้ขายพ่อได้ซื้อเข่าซื้อน้กัทั้งยากเนาะนี่ได้ชเจ็ดนแปเนเลยมนเท่าไรพันกว่าแต่เนาะชอบเข่าซานเปนน้นคาายเมนนะเพื่อนออกมาให้เลือกเชื่อชาบัวมาซื้อน้ำเล่นอันนี้ไปชุบกินแซบเลยแมนเผาก็ได้เนาะเมพว่าเกินอไรน้ไม้พิษเดยกินน้าไม้ละพิษเหือนว่าเนาะ ผิดเพาะิดเพาะดโอ้แม่นหลายโลกแท้ว่ะไทนอยนก็กินบ่ไปหาก็บ่ได้กินลูกเอ้ยถูงยากปากหมองนั่นๆโอ้ยละนยาว่ากัวก็เจ็บกระโชกไปหาน้ำใหม่มาขายวันลังได้แต่เจ้าไปดนานาได้มื้อนึงเท่ารดมื้อละแสนไปดนาก็้โดยมาแล้วแบ่งชื่อแนแบ่งกินแนอันนี้อันนี้สมมุติว่าบ่ฮอดแสนแต่ว่าเฮาได้มีเวลามาเบิ่งปัวบโดยออ เลาจากลมเล่ากันลมมันเล่าจากล้มเล่ากันล้มไหนเอาบันั้นมันเล่าเมื่อยกังหันใจบุติดบุตรโตได้คือใจชิลุชิาดนี่ท่านบอกว่างในมีน้ำแล้วลงไปแช่น้ำเชื่ก้อนมีแห้งเลยจังม้าแบบนี้น้ำแข็งน้ำยางนะน้ำแข็งพป๊ะเอ้าย่างไม่ใกล้ๆท่านนี้ก็ล้มนั่นแหละเออไปเสพไปเยี่ยมเมง่อคืนเป็นอะไรไปไต้องกันกับสาวเพ่นี่แยนะยังไม่ได้ล้มกันกับสาวเพ่ได้เห็นแล้วก็ว่าเหงาเลยเนาะมามาวันนี้กับมวนได้มหมดเลยเออลุงบ่เป็นลุงสาวเพ่บ่ โอ้เอาโอ้เงินคข่เปะกันเลยเนาะเนาะโดยอ้ามื่อนี้ก็สซีดดเด่อแม่พี่น้องไวเนาะอ้าตะกี้เพือนบดูขี่ตะไคร่ไ้เออเฮือนกับหลังใหญ่อยู่เนาะแต่ว่ายังโบเร็วเนาะเอาสบายดีเด้อเมตูทางนั้นเออผูหลายๆดีเนาะจนมาเห็ดธงนะซิกะ เจ้าไ่ได ah ้ไปรอไก่ว่าจนเหี่ยวหน่อยเนาะอืมได้เผาได้เออเพื่อนนี่บอดูเงินดูอันสบายดีเด้อดูดูอืมนายผีวชาเฟมาเยี่ยมเพื่อนี่ลูกขึ้ยนั่งเลยนั่งเลยยืนนี่็คือสจเย็นอยู่ได้หน่อดยเนาะควันใช่แหละทั้งทั้งพอเพื่อนนี่โชว์มาโดนแล้ว ป่วยมาโดนแล้วอืมไม่เป็นในอาการนะพ่อเป็นหัวเป็นทับเป็นบีเป็นอะก็บึ้มอ้าตุ๊บตับกับทุกคนมีตับอยู่เนาะแต่ว่าตับแบบอ่ะทับวันนี้เราแมตตานี้ทับลายทับลายทับอ่ะอืมโดยตายังเหลืองเออตายังเหลืองอยู่เนาะมันได้ซีฮาร์ดอนูลนะ ปกติจะพ่อเพื่อนนี่เป็นคนแข็งแห้งยู่ได้เนาะแล้วก็เป็นหมอคนเมืองแบบเป็นทางไม่เป็นโอ้เพื่อนนี่วาอกดูภาพว่คนจุดเช้าเลยแบบมาถือตัวเองกับปัวบ่ได้แบบเนาะเจ้าของบุกโบยจะคืนเขาได้แค่ซอนี้โอ้สวยคนอื่นสวยได้สวยคนสวยตัวเองนะสวยบาได้แล้วเจ้าบาได้ไปหาว่าจะเพหางไม่หางยังไปบาได้บได้แล้วอไปหาได้ สาเหตุก ok ็ค oh, no oh. uh. oh. ือพอไปบ่ได้แค่นัหนเนาะจังต้มกินอยู่เนาะบ่ได้ข้าโอ้มันก็แต่ว่าโดยองนี่ได้โอ้่ป่คนอื่นเข้าไปซอกหาได้ด้เนาะเขาไปซอกหาได้อย่านี้ไปได้มันก็บุครกคนน้ใส่มูโอ้โยหอม้งคนบราณจัดโดยต้นไหม โดยผัปล่อยปัได้โรคยังกับปูวได้อยู่บ่คนอื่นน่ะแต่แต่ก่อนปัได้คูแนวอยู่มันมันบ่อยู่บ้าปัวแห้งโดยก็คือสาวเพื่อนนี่ก็สีเศร้าไปแจ้งนอกกานเจ้าไปได้เนาะเขาเริมันก็ขอได้ซื้ออะไรนี่ไปได้หายปัวได้ซื้อมันมีอยู่ทำไมปูวไม่ต่างหากมีอยู่เนาะมี คือปวตับปวยังกะมีเนาะทังเจวหาไปหาหมอหาหมอหาอ้ไรแล้วมากแล้วปวด้าไปหาหมอคนนึงแล้ไปหาหมอแล้วบอกไปแล้วนว่าให้เมื่อกินยาเหล่าคนนี้นะหมอเคยทำอะไนแล้วดยอันนี้มันกัว่าวัวเส้าผันวัวตายม <It 's S 2> ันเคยมาีดหาดีกันหเดือ <sushi> น <with> เป็นมานี่ยนเป็นมาอาการที่ว่าอันเมื่อยในบ่เมื่อยว่าเนื้อเป็นนี่อะไรปีนึ่งแล้วแต่เราเป็นมานี่แต่เราบนนั่นอะเดี๋ยวนี้หานเลยมือเมื่อยไปทุกทุนี่เลยเมื่อยยางในหน่อยก็เมื่อยกินข้าวกินน้ำแซ่บอยู่บ่ใช่บ่แซ่บก็แซ่บบาดบ่แซ่กับเกลือก็บนกเออเป็นบดเป็นบาดคือกัน เป็นบุกคือกันปานนีบุกหลานทับวานนีก็ชันแล้วก็ล้มชนิดวานนีโอ้ยหลานว่าชันเลาวว่าเจ้าก็ขันเรานั่นแท้บูดแต่หลานทับทัดได้กินยายังเฉเดียดนี่นะกยาจะคลองเองเลยยาต้มมาโอ้ยาต้มง่ามันก็ได้อันซีแดงๆเงินบ่อืบกินแต่ยาต้มนี่้ยาต้มแล้วยาดื่อกินบ่ได้ยยาลวงให้ตกินบ่ได้ผิดบ่ถือบะไม่ผิดอืมผิดกับตับป๋านี่เนาะพิษกับตับ ทับลายบอกเหมือนว่าทับเป็นยังว่าทับลายตับเลือดแล้วก uh ็มีตึงแล้วก็มีก็เคาะแล้วก็มีตั้งชมใช่ลงทุกหลายอย่างเนาะงานโดยใช้ละบาทข่อเคยเห็ดเวียกยังแสงเมื่อก่อนจริงมีแต่เรียกงัวแล้วแต่ละมือตะกี้โจริงดยมันหนักบัวมือจ้าของเปลี่ยนจุดล้มเอ่งนั่นได้เวลาห้องไม่ได้ไปหาหมอเลยเนาะ คือสาวเพยนี่เราจะติดตามตลอดเนาะใครอยู่ว่าเจ้าสาวเพใครแล้วแต่ว่ายังโคเรามีคลิบเออโบอันเจ้าว่าเป็นคล้ายๆกันบบเอ๋ยกับน้องคือว่าผู้นันกับว่าโคเนาะโคอยู่แต่ว่าพยานบบคือกันอ่าแต่ว่าบบเป็นตุ้มเดียวนะเมนอันนี้พอดเป็นลายตุ้เนาะในที่แม่ได้แล้วจะโดยน้าเดี๋ยวไปกวดตรงนี้ว่าเป็นมะเรียนเราจะนั่นเนาะ คร่วมมาเร่วกลจะกระบาดครับพี่ากัององหอนโดยม่เรงยังอะนะทางน่องเอื่อยเคยร่วมาเร่งตบน้าเหลืองโอ้เร็งตบน้าเหลืองอันมีโอกาสเศร้าอยู่บ่มานางพี่ได้เลยพ่นก็ว่าเมื่อกินยาหนอกยาเหล้าพูนะนักาเพิ่น่าเพูดค่ะพูได้แล้วพ่นก็เอามาโดยมาแล้วก็มาหากินยาเืาเลนะมาท่าบเศร้า โดยเฉพต่ทุเลาอืมผู้หนึ่งสองสามเป็นพัานาเบืดอเนาะเหตุไดสปาคือนองเอื่ยเนาะเอื่อยสาวเพ่กะเป็นมาเร่งตอนน้ำเลืองเ <c oughs> พราะว่าว่นรักษาได้เฉบ่เจ้า ทำปาดนะชี้อยู่คุณบอกโยต้องปาดบ่โดยท่านตัดจะได้ขัดใช้จ่ายหลายบอกคุณบอกกับบุงกูกกับประธานเพิ่นการชีรายพ่อเป็นลายบ่งโดยคางนี่ก็เป็นนะคางนี่ก็เป็นในขี่แห้งแต่ในงามคาน้องกับวายชีเป็นอยู่เพราะว่าน้องจั้เบิึงมันที่บีบไปมันกระดุดไปกระดุดมาโอ้แบบอันว่านันนั้นห็นบ่แบบนีงลูกไปตามสายน้ำเหลืองโอ้ขั้นลายเธรรมดาหมักเป็นตอมน้ำเหลืองเนาะโดยมันเป็น มักอยู่แต่วันขอ้อผับนะคนนละเจ้ามีครอบมีครัวตะบอเจ้ามีแล้ว<น>โดยเวลาผับโดยโอ้ลูกเจ้าบอใน,น,น้อยๆแนวๆนะอืเป็นบังน้อยๆนะเป็นตะแพงอ่ะลูกเพื่อนบอลูกเพือ่อนโดยโต้องปาดเนาะโดยถ้าป,ปาดมันเพคนว่ามันจะปล่อยแล้วมันจะไปเลย,เลยอืย บางคนคนวานจะเป็นแถวฉลังก็นี่ต่น้องว่าได้เป็นเป็นแถวกี่แห่กันเนแบบมันจีไปทั่วเลยนะเนาะโดยเป็นน้ำชายน้่นเลยแต่ย่านนอหลูจังกันเนาะเกิดจากยังคุณบอกป่ะนะมันก็ไม่ได้บอกแต่น้องว่าน่าจะเป็นน้ำฉีดวัคซีนเอาเพราะว่าฉีดวัคซีนได้ประมาณสามเดือนก็เริ่มเป็นโรคตะกี้ก็ไม่ได้เป็นยังปกติดีก็ไม่ได้เมื่อยไม่ได้ยังฉีดวัคซีนได้ประมาณสามเดือนแล้วก็เริ่มเมื่อยเริ่มยังกันโควิดนี่อกโดยอื แล้วก็ผู้อาวุธแล้วก็ท้วงว่านั่งเป็นยังในโค้นอะไรกับโบเจว่ายุงกินน่ะริ่มนำมือเขานำมือเขาเป็นอเมองเป็นอเนกแล้ว่งยมาคอยจนว่าว่านั่งเมนยุงครบเว่ามาแล้วเก่าไปเก่ามามนุษย์แบบมันปลุดไปปลุดมานะเนาะเลยบอกแ่เมนยุงครบนะเดี๋ยวเอ้ยลูกบวชแพ้ยาบ่หรือว่าันไัวเองั้นสินะเองก็บอกลดตะกี้ยังเป็นเวลาเนี่เป็นตัวเดียว อืมไปตรวจเบิ่งเพิ Jenny> ่นก็ว่าต้มน้ำเหลืองตัมน้ำเสื่ดแบบนี้แล้วก็เริ่มใหญ่ไปก็ไปตรวจอีกเพิ่นก็ะบาดต้มน้ำเหลืองใกล้ใกล้เป็นมะเร็งแล้วเพิ่นว่าไปตรวจอีกอนพูนกระบามะเร็งต้มน้ำเหลือดไปบีชี่ของหมอห่าของหมอของหมอวันพีนอนก็ไปเพิ่นก็ว่าเป็นต้มน้ำเหลืองน้ำเสื่ดเลยไปนอนพีว่าก็ไปตรวจเท่ากันแต่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเป็นหยัง พี่เจพนบอกน้องว่าพาไปรักษาได้เพรานว่ามันแห้งแล้วพี่ว่าปาตัดไปพังทายเพราะนั้นก็ไปทางเรียงจันทร์เพราะว่าหงอเทว่านี่พันธหนักอะ่ได้มันหลายตุ่มพันุ์บกมีความสามารถป้าดเพดพันธุญย่าเออคันปาดอะปาดเป็นจุดโดยหน้าสีหลายเพราะว่ามันเนบ ห้วยใกล้ๆนะอันคือเขาเห็นน้ำง่วนน้ำควายเห็นว่านาะเป็นตุ่มเป็นตุ่มเหมือนบอกประมาณนั้นบอกเป็นาะเมนเมนเปิดแล้วเข้าเห็นอะไรในซีนในยางก็มีด้เนาะแบบเวลาเขาอันอันอันในไอซีนในตลาดเลยมันเป็นกระดาษเมนเมนเออประมาณแบบนั้นเลยเนาะประมาณแบนั้นเลยโดยบ้าเนาะสปาดอ๋อข้าวเว่า เวลาปาดเนี่ยเราบ่นมันอยู่ถือบ่นสองหลือเราไม่ใช่ปาดบ่ได้เดอมันก็สิติดเสือไปเรื่อยเลยมันเจาะลงหลุกไปเลยนะตะกี้นะเจ้าพ่อน้องนี่มันชิโกนเนาะเพราะว่าโดยง่ายแล้วมันก็ดูดดูดลงมามันก็เลยเพียงกันเลยนี่แถวนี้แม่นกม่เลยอะไรแถวนี้แต่ปาดอืมหันน้ำมันน้ามันก็หากมาได้เลยอบางนีมันเจ็บแช่ตัวพวกนี้เพราะว่ามันติงกันทรมานนะ้ทรมานแท้เนาะแต่ละคนเนาะ โอ้ยเจ้แม่นี่ไงยังไม่เคยจะเชื่อะไรอันนนั้ว่างงานจนค้างไพ่เหเจ้านะโอ้แม่นฉีดวัคซีนยายโอ้ยายฉีดวัคซีนอันนี้เป็นไพ่อันนี้ฮะแม่เพื่นนี้โอ้โดยสบายดีตูเด้อโดูสบายดีสบายดีหลายรคได้แล้วว่ะออเหี้ยมายามเนาะทางอาเอากับคนเคยมาทางพี่เนาะเห็นเพิ่อนเอาไปขายโนไม้เอโนไม้จะเอาแจ็คทงก็กินนี่ ชี่ธงจ่ายเงินเพิ่นก่อนเอาเมื่อต้มกินไว้พี่น้องเงินเนาะทางบ้านเฮาบ่ค่อยได้มีปานใดนะจะต้มก็ต้มจะเผาก็ไอ้เรื่องผู้ดีมันเหียวเลยเนาะโตอ่อนก็มีโดยคือหามันเข่าหน้าเหมืนบ่มีให้มีหน้าบ่มีแล้วลูกบัวให้หน้าตาก้าบ่มีโดยอันยอดทนเฮือนยังได้ฉ่ำนี่นะเอออันนี้ ลูกเต้าไปหาเงินบ่ลอกล่าเอ็งมาหาแต่เพื่อนเล่าให้โอ้เพิ่นนี่บ่ขายยาตีบตีบไปขายยายาละมองได้บ้าละโฮเพิ่นนี่ไหนเพิ่นซื้อยังลืมถามเนาะพอถาวรนูอือเป็นโมยาเจ้าว่าคนทูหลายเนาะูเพราะว่าแถวนองบกยังตะโคตะคาบแล้วที่ตีบไปขายมาดิอันลูกเลี้ยงลูกยังแบบมีบ่แบบว่าเขาเจ้ามาอยากหลักอา บัดเพิ่นบบฮู้ว่าว่าเจ้าเป็นเนี่บางคนก็ะู้บางเนกบ่ฮู้เออเพิ่นเห็นสีคือสีฮู้ยู่ดอกเนาะอืมันบคนอื่นได้เจ้าคงบัดโบได้บาดบ่ทอดออยู่กระชีได้ยุ่ดอกบางเถากะเศ้ากะมีเนาะทอดก็อย่งเบ็ดบ้านมาทอดเอะโดยอือโดยโดยแจาขาดใหม่เพิ่นก่อนชีถง4ี0ิพันเนาะ เอ้าแถเจ้า50บ่ทอนก็อย่าเอ้าลบไปสั่งค้าหน้าใหม่ตัวเองโดยามยามกันเนาะเพราะว่าทางเฮาก็ได้เข้ามาหาชาวเพวาเพิ่นนี่ก็ยามทางประตูเพิ่นเลยคั่นว่าเมียสิเอื้อบ่เนาะ40เท่าใดเจ้าน่ะ45เออก็ซ้ําเอื้อยเฮาแหละเนาะแม่นอยู่่ทางเพิ่นก็ได้ชาวซ้ําน้อยว่าซั่นซะแม่นบ่ตึก พอตู้เอื้อเอื้อยอือดูเอาให้ดีไงสาวด้วยจะเดินมือหนาผู้นายชิเดเยียมยาไม่เนาะทางสาวไปว่าเนาะเฮ้เราก็สิไดะกอดตู้เมื่อโกนเพื่อนพี่น้องเลยกะอือดูบายดีกับชิได้เมือเน่ยแต่ว่ายังชิโอลมน้ำฝนโตอยู่เพราะว่าทางผลตู้นี่มีบอยาวิตามินกิน เออจะว่าคันกินยาวิตามินจ๊กสีกินเขาเสียบ่เนาะแจ๊กเลยวิตามินบลิสต์อืมนักข้าวนช่ไเขาจะเอาเงินไปหายหาสิพันอ้าวอีดาเบิ้งโอ้ยยาพวเปวงยังดอกน้อยด้ายเนาะเล็กน้อยเคยสิฮูเรื่องบุจังน้องหายหาสิพันไม่ซื้อกินเลยปวดตูอเ้อยาดอกวโนกกระยาดอกเลยดูดีไหมด้ยเฮ้ยเพื่อกินเขาเสียบขึ้นกินเขาได้ลายก็มีแห้งเนาะอันนี้ประมาณนี้เลยเนาะ เลยแนวนั่นเลยะโดยกินบอยากนได้ดอกคำนี้ผู้เท่าแนี่โอ้คำนี้แปดชิบกัวเลยเนาะครึ่งนึ่งเลยนะอันบากับเมียนี่เนาะหอนเียในนช่องปีหกเก้าสิบเออพวเราไดดโอเจ้าวัดอะไรก็เลยสี่สิบห้าสี่ิเกือบอันย่งอีกปีเดียวหมดครึ่งสองปีเมนเก้าสิบแล้วเนาะจังหลยครึ่งหนึ่งอันนี้อ๋อโดย ย่าได้กระยูต้ำการไปได้เนาะอันมีลูก,กน้อการจะค้นสาเจ้าะนะอ,อันอะนะ้เลยอันมีสามคนเออใหญ่เบอร์หลบใหญ่เบอร์แล้วเบอนะแล้วกระเพิ่นนี่เน,นาะอืม บุ๊กเอ่อาดดินดูอยู่บ่มาเยี่ยมเพคนดูอยู่บ่ถึงเจ้าเออบ่เพราะว่าทางแบบหนาแดงกับไปหันหันหนี่มากกับมาชุ่มมาแซวแล้วเนาะเมนเยี่ยมเพคนเป็นหันเป็นหนีกับนีแต่หันไม่ไม่แกดูแบบเออเมนเมนโชว์กันเลยลูกหลานนะโอ้อันนี้อันนี้ซึ่งขันนอนเฝ้ากันแล้วบ่ไงโอ้นอนแล้วโอ้ก็ง่ายๆกับจนแบบคือศาสนาของนอกคือว่าพุณพ่อคุณจะมาพดชินอันนี้บ่มาโพดชินเลยนะพดชินคือไง ันนะชิตายก็อยู่หันมอชิตายโอ้มอจ้ดยโดยมอชิตายเดี๋คนมาโคดสินให้ก็จังดีขึ้นมาสินบอกคนอ่านบโบขึ้นแล้โบลดแล้วจังไดก็บโลดกะศาสนาเฮาจีเ้าในใดเฮาบอาบปินเนาะศาสนาเฮาก็ แ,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 แต่แบริโคเนจบริโคนา,น,น,าน,นาพู <c oughs> าดไม่ไแต่นัเนี่ยค่ำจนบ่กินข้าวกินน้ำบ่าได้นะะออืนบุลกม่เขาน่าเนาะโดย มันนักจะว่ามันบ่อมึงอเลลอลยังพีนคืนมาดนเดี๋ย่้ทำไม่อยู่แล้วพันว่าเป็นแล้ม็นมากกนุก้คนอย่ไปกินมัส่อช่วยว่าอ้าวชูเป็นแล้ว่วาอยู่ตะกูพูดีกูกรบนั่นได้ว่าอายู่อาศัยลานบาผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มาร<ด>อ้ไแบ้าลูกก็ลูกก็ได้เลยเขาอะไรยอเมนเมน เขาะย่โอ้แล้วยางได้เฮงเต๋อแล้วบอกคนยางยางเด็กยางหัวได้ได้ตือได้ควาสามเดือนนี่แหละโอ้ตะกี้จนาเฝ้ากันเนาะตะกี้หันจูบุได้แล้วไปแต่ยังบุได้เลยเลอาจจะกลก็เป็นกำลังใจให้ใช่เนาะสูตรเพราะว่าทั้งลูกๆหลานๆเพิ่นกำลังเยี่ยมมายามนี่เนาะทั้งสาวเพ่กั ต่างคนต่างสูและให้กำลังใจทุกคนเนาะทั้งอาเมนบบตะกี้บกคอยบกคอยน้นะเห็นยุกจะมาสัมผัสกับปยุเงินหลานนะคะพราะบได้แนะนำสาเจ้าอนนะกพราะว่าสาเห็นจะมาเพราะนันอกจบางเอิญนเนาะก็ถามเพื่อนมาเอ้ามายังมาเห็นโ่ว่ะเนาะกับ่บเป็นยังมาเยี่ยมยามอ่าจิตนำจิตนำใจเล็กน้อยกับเพราะว่ากันเพราะว่านาะสาวเพว่าพกุสาวเพว่าแต่แรกก็อ้ เนาะอันวันอันใดรก็บอกให้มาสัมผั์ละอันเอโลเออเอโลแม่เนี่เอโลแนะนำมากกิได้โกตูเมื่อกันเด้อสาทางาสาวเพยทางสาวยังก็สาวพิมสาวพิมเนาะสาวพิมสาวเพ่าทางพ่อครับอื้อแม่ซะเนาะโดยได้โดตัวเมื่อกันเดออ่ะสบายดีโดยโดย แต่โอเคเนะเพื่อนพี่น้องโอ้เวมาหาสาวเพว่ากับมาเยี่ยมทางลุงเพลินอา้าวโบเมนลุงอาว่าสาวเพอเออแต่เพื่อนเจ็บเพื่อน,นโซ่หนนะอเนาะก็คือว่าไดเขาน้าก็ได้ซื้อแล้วเนาะสาวเพเพราะว่าเพื่อนโบมีหายมีนาดีนะเนาะเพื่อนสาวเพกับพวกนีน้นิงจะมีเหตุใหม่อยู่แึเปล่ามีมาโดนมาหน้านดอกสาวเพว่าเพื่อนก็นได้ เลยอ่ะปีนี้กับบัวได้เฮ็ดไรเงี้ยนะเอ้าเป็นอะไรนะปีนี้ปีหน้าเฮ็ดบัวได้ขมิ้นเขาขรัมขรัมโมเฮ็ดได้ได้สับัะดอยู่ไปก่อนทั้งทั้งเพื่อนพุ่นน่ะเตรียมอยู่บ่ทั้งไายเพื่อนน่ะงม่โูโหลยโอ้แล้วบ่อยเพื่อนฟังอยู่บ่ว่าปีนี้ยอได้บอกคนอยู่ว่าปีนี้เดือนที่สองอันนี้จะเอาเดือนที่สองเลยสาเฟ ยามันบรทันแหละบ้ดนดินกับมันยากอีกนะดินกับท่านได้ซื้อบ่โดยโบมีห้อดดินใช่ไมซื้อกะเจ้าสิเข้าไปอยู่บ่ทางในทางนิวใช่เที่ยวภาคขยะไปบอไม่ไหวอาอะเยอะการห่นพี่น้องเอยอือจะย่างจากพ่อแม่นะโดยมันไกลพวกนี่แม่อยู่เนาะแม่มันมาเมื่อกี้ด้วยด้วย อเออกระซิมก่อนละว่าเอาลายกาัแห้งล้มกันกะแห้งเบาไปเลยเนาะเดีดย๋ดยวเด้๋เอาสบ,บายดีอ่ะสบ,บายดีได้ละบนทางนั้นกิเอาหน้าใหม่เมื่อได้บาดนี่ยโดยเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทงางลายลายๆคูณหลายคนทางป้าเป็นาทางเอาบนเพื่อนเนาะหลงหลงลืมลๆๆืมบัว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้พอพ่อแม่พี่น้องนอนเนาะ FC ทุกท่านอ่ะเป็นกำลังใจให้ทางซาวบุญตาเน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ความโฆษณา สวัสบดีาขอ,าข,อาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านขอให้อยู่ดีมีแฮงกลมเจ็บยยอย่าสช่ได้กลมไข่อย,ย่าสช่มีเด้อสวัส,บบสบบดีา่ะคำว่าสบายดี